วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดเหตุอุบัติเหตุ บริเวณช่วงกิโลเมตรที่ สองร้อยยี่สิบ หลัก เก้า บ้านถนนคต ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เมื่อเครนขนาดใหญ่ในโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง พังถล่มลงมา ทับขบวนรถไฟด่วนพิเศษดีเซลราง สปร ขบวนที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี แรงกระแทกส่งผลให้ตู้โดยสารหลายตู้ตกราง และเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรง เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตยืนยันแล้ว ยี่สิบสอง ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า ห้าสิบ ราย เจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ และควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทุกราย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ผู้ประสบเหตุและครอบครัว